ทุกในใจของคุณผู้ชายที่บอกใครไม่ได้ มันมาพร้อมกับสัญญาณอันตรายอันแสนเจ็บปวด ปัสสาวะบ่อย กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะไม่พุ่ง ไหลช้ากระปิบกระปอย แสบร้อนภายใน สัญญาณเหล่านี้กำลังเตือนว่า คุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ที่มักเกิดขึ้นกับเพศชายมากกว่า 80% ตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไป
ผมก็ใช้ได้ประมาณ2กล่องแล้ว ผมใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ขอแนะนำให้คนที่มีอาการแบบผมใช้เลยครับ ดีจริงๆ
ไม่น่าเชื่อผมทานต่อเนื่องมาตอนนี้หมดไป1กล่องแล้วครับเห็นผลเลยครับว่าไม่ได้ปวดปัสสาวะเหมือนเดิมไม่ได้ปวดทุกชั่วโมงตอนกลางคืนก็ตื่นมาเต็มที่ก็ครั้งเดียวมันทำให้เรารู้สึกว่าเราหลับสบายขึ้นสุขภาพดีขึ้นดีจริงๆครับ M-Max ครับ
วันนี้ MV Mall จะมาคืนความเป็นชายอย่างเต็มตัว ให้คุณผู้ชายได้มั่นใจกับการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูล ตรา M-Max ชุดทดลอง 1 กล่อง 24 แคปซูล ในราคาเพียงกล่องละ 690 บาท หรือโปรโมชั่นที่ 2 ราคาสบายกระเป๋ากับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลตรา M-Max จำนวน 2 กล่องในราคา 1,190 บาท จากปกติ 1,380 บาท และโปรโมชั่นที่ 3 ราคาสุดคุ้มที่จะดูแลคุณผู้ชายระยะยาวๆ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลตรา M-Max 3 กล่องราคาเพียง 1,590 บาท จากปกติ 2,070 บาท ผลิตภัณฑ์ดี ราคาโดนใจแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ เราจำกัดโปรโมชั่น 50 เซตต่อรายการเท่านั้น สั่งซื้อง่ายๆ เพียงแอดไลน์ @MVMall และอีกหนึ่งช่องทางทางเว็บไซต์ mvmall.tv ส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง